สวัสดีค่ะมาพบกับเด็กๆอนุบาลสามทับหนึ่งนะคะ มาดูพัฒนาการของเด็กๆกันนะคะ
สวัสดีครับผมส สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ ปุ้มติมครับวันนี้ผมจะมา อ่าน อ่านสระครับ เคาะประตูครับ เชาะมะพร้าวครับ กินเงาะครับ นางฟ้าเหาะครับ นอนครับ นอนบนเบาะครับ น้ำซอกครับ ปีเถาะครับของครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนฤมลรักษาทิพย์ชื่อเล่นชื่อน้องหยกค่ะ
บอกชื่อภาษาอังกฤษกัน
Hello my name is หนูชื่อเด็กหญิงนฤมลรักษาทิพย์ nickname น้องหยก อันนี้หนูจะมาอ่านสระออกค่ะ
อ๋อ
เคาะประตู เจาะมะพร้าว กินเงาะ นางฟ้าเหาะ นอนบนเบาะ น้ำเฉาะ ปีเถาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาวิยูมาค่ะ
วันนี้จะมาอ่านหนังสือ
วันนี้จะมาอ่านหนังสือค่ะ เคาะประตูเฉาะมะพร้าว กินเงาะ นางกวาเหาะ นอนบนเบาะ น้ำเชาะ ปีเถาะ ขอบคุณค่ะ ปีเถาะน้ำเซาะนอนบนเบาะ
นาง
นาง
ฟ้า
นางฟ้าเหาะ กินเงาะ เฉาะมะพร้าว เคาะประตู
ตึงอ่านจากข้างบนลงข้างล่าง เอาอ่านลงมา เคาะประตูต่อ
เคาะประตู เฉาะมะพร้าว กินเงาะ
นาง
นางฟ้าเหาะ นอนบนเบาะ
น้ำ
น้ำ
เซาะ
น้ำเซาะ ปี
ต่อ
ปีเถาะ สวัสดีครับวัน วันนี้ผม
ผมชื่อ
ผมชื่อรัชชาโคลพัฒน์วาเมืองคงครับวันนี้ผมจะมาอ่านสระออกครับ
อืม อ่านเร็ว
เคาะประตู เฉาะมะพร้าว กินเหาะ นางฟ้าเหาะ นอนบนเบาะ น้ำเซาะ ปีเถาะ
คุณครูก็ขอชื่นชมเด็กๆทุกคนนะคะ อ่านได้เก่งมากค่ะ และก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะ และก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กๆ และก็ให้ความร่วมมือตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ